รายงานการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านมะเขือแจ้ โดยนาง benyamas wongsatan ครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมการเรียนรู้ ห้องเรียนมีความสะอาด และการจัดสภาพห้องเรียนที่มีบรรยากาศที่ดี การจัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อและส่งเสริมการเรียนรู้ ห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก และมีความปลอดภัยสำหรับนักเรียน ห้องเรียนมีการจัดแสดงผลงานของนักเรียนเป็นปัจจุบัน ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพครู ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูมีความเข้าใจความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ครูมีการใช้จิตวิทยาการเรียนรู้และการเสริมแรงทางบวก ครูใช้ ICT เพื่อการเรียนการสอนและสนับสนุนการเรียนการสอนของนักเรียน ครูมีหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลาง ครูจัดทำและใช้แผนจัดการเรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการวัดผลและประเมินผลที่เป็นไปตามหลักการและกระบวนการของการวัดผลและประเมินผลตามหลักสูตร ครูมีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีผลงานการวิจัยในชั้นเรียน ครูศึกษาและพัฒนาตนเอง มีแผนพัฒนาตนเองหรือ ID Plan มีปฏิทินการทำงานของตนเอง มีบันทึกข้อตกลงเพื่อพัฒนางานหรือ MOU ต่อผู้บริหารโรงเรียน มีการเชื่อมโยงและบูรณาการแผนงานของตนเองกับแผนงานของโรงเรียน วางแผนพัฒนาผู้เรียนโดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียนปีการศึกษา 2563 ได้จัดทำเป็นแผนภูมิแท่งทุกรายวิชาดังต่อไปนี้ ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์และการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนอยู่ในระดับดีและดีเยี่ยม การอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน นักเรียนอยู่ในระดับดีและดีเยี่ยม นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน และการสื่อสารภาษาไทย นักเรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม งานฝีมือ งานทำขนม และงานออกแบบ เป็นต้น นักเรียนมีทักษะขั้นพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ทั้งงานเกษตรและการค้าขาย นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด โดยไม่ขัดกับกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีงาม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน รับผิดชอบดี มีวินัย ใจพอเพียง นักเรียนเข้าร่วมโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน นักเรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีความสามารถในศิลปะด้านดนตรีไทย การตีกลองสะบัดชัย และการฟ้อน ศิลปะการจักสาน และภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนมีการยอมรับเหตุผลความคิดของตนเองและผู้อื่น และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่นและบุคคลในชุมชน นักเรียนมีการรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรง รักษาอารมณ์และสุขภาพจิตให้ดีอยู่เสมอ โดยการออกกำลังกายและร่วมเข้าโครงการอนามัยของโรงเรียน นักเรียนรู้จักการป้องกันตนเองจากการถูกล่อลวง ข่มเหง รังแก ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ทั้งสังคมออนไลน์ การไม่เพิกเฉยต่อการกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และการอยู่ร่วมกันด้วยดีในครอบครัว ชุมชน และสังคม ตามหลักสูตรต้านทุจริตของโรงเรียน ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับชมการรายงานในครั้งนี้ จบการนำเสนอ